หรือว่าพวกหนูย้ายมานี้เลยกับตันคุยกับเขาไหนโอเค
ได้ครับแล้วเดี๋ยวตอน airborne แล้วกัปตันเซนด้าจะคุยจากข้างหลัง Hydraulic pumps เปิด Anti collision light on parking brake
ไป
ครับ Startup
เห็นไหม
เรียบร้อย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ཐའི་ལེནཌ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཞལ་ཁ་ཡང་མཇལ་ས་ད་ཞལ་ཁ་ཡང་མཇལ་ས་ཟེར་ཅིག་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ།
Yes.